คุยกันค่ะกับคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ คุณมิ้งสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้เชื่อว่าหลายคนบอกว่าเอาแล้ว เอาแล้วเพราะเจอเปิดตลาดเช้าวันนี้มาจะถึงณวินาทีนี้เห็นผลแล้วกับ
ครับ
Delta Effect Delta Impact แต่ว่าจะจบแค่นี้ไหมคุณมิ้ง
ก็ผมประเมินว่าอันดับแรกก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ถามว่าทำไมแถวๆสองร้อยบาทเนี่ยเดลต้าถึงถึงพัก ด้วย แล้วก็บังเอิญทางตลาดหลักทรัพย์ก็ใช้มาตรการ cash balance นะครับ ซึ่งอันดับแรกเลยนะฮะ เป้าพื้นฐานใน Bloomberg Consensus เนี่ยที่โบรกเกอร์ต่างชาติทยอยปรับตัวเดลต้ากันขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้เป้าสูงสุดน่าจะอยู่แถวๆสองร้อยบาทนิดๆนะเพราะฉะนั้นคือ
อืมอืม
upside จำกัดในมุมที่หนึ่ง นะครับ upside จำกัดในมุมที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยประเด็นที่สองพอมีในเรื่องของมาตรการ cash balance นะครับ ตรงนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งนะฮะ ผมเชื่อว่านักลงทุนต่างชาติไม่ชอบ ก็เลยไม่แปลกใจนะครับที่จะมีแรงขายเกิดขึ้นนะครับ
อืม
หลังจากที่เขาไปซื้อก่อนหน้านี้ เพราะว่าเขาก็ให้ธีมการลงทุนว่า Delta เนี่ยเป็น เอ ไอ proxy ของประเทศไทยนะครับเนื่องจากกระแสเทรด
อืม
เอ ไอ ตอนนี้มันก็แรงที่ต่างประเทศนะครับ ก็เลยให้ Delta เป็น proxy ของประเทศไทยไปในเรื่องของ เอ ไอ กับ Data Center นะ แต่พอเจอทางตลาดหลักทรัพย์เบรกด้วยเรื่องอย่างนี้เนี่ย แรงขายมันเลยเกิดขึ้นนะแล้วผมเชื่ออย่างที่บอกนะครับว่านักลงทุนต่างชาติไม่ค่อยชอบเรื่องแบบนี้นะครับ คือมันเป็นอะไรที่ไม่เป็นกฎเกณฑ์นะฮะมันไม่เป็นกฎเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ดัชนี SET Index วันนี้เนี่ยถูกกดลงมาด้วยหุ้นเดลต้าเพราะว่าตอนนี้ตัวเดลต้าเองนะฮะถ้าคิดตัว weight หรือน้ำหนักของเขาใน SET Index เนี่ยนะน่าจะค่อนข้างสูงพอสมควรละนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีผลพอสมควร แต่ว่าสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะผมเชื่อว่าวันนี้เองเนี่ยดัชนี SET Index พักแต่จะเป็นการ แตกเงินงั้นเงินเนี่ยมันจะแตกออกจากเดลต้าแล้วกระจายไปที่ตัวอื่นแทนนะครับ
อืมอืม
เพราะว่า sentiment ต่างๆของประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่ได้เลวร้ายนะครับค่อนไปทางบวกด้วยซ้ำนะฮะมาดูกราฟประกอบกันไปด้วยนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ขออนุญาต share screen นะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้เลวร้ายนะครับ อาจจะผิดหวังเรื่องเล็กน้อยนะฮะในเรื่องของดอกเบี้ยนะหลังจากที่ประชุมกนง.ไม่มีมติคงดอกเบี้ยนะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเศรษฐกิจไทยตอนนี้แย่กว่าตอนก่อนโควิดอีกนะแต่อัตราดอกเบี้ยใกล้เคียงกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าผิดหวังนะฮะก็คงจะไปรอลุ้นการลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคมนะซึ่งก็ตอนนี้ใน consensus ก็ยังประสานเสียงว่าน่าจะลดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพอผิดหวังปุ๊บ แต่ว่าอนาคตมองไปอนาคตมีโอกาสลดนะครับ อันเรื่องที่หนึ่งนะครับผมยังเชื่อว่านโยบายการเงินเนี่ยผ่อนคลายนะฮะมาเรื่องที่สองคือมาตรการทางการคลังนะครับ มันก็จะสอดรับกับในเรื่องของการเงินนะครับ มันก็จะไปด้วยกันสำหรับรอบนี้ ก็เลยมองว่าประเทศไทยเนี่ยยังดีอยู่นะยังดีอยู่นะครับสำหรับในเรื่องของโมเมนตัมการลงทุนนะฮะมาดูในเชิงของกราฟบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยพอหุ้นเดลต้ามีการพักฐานลงมานะครับ แล้วก็ประกอบกับตัวหุ้นการบินไทยด้วย ซึ่ง Market Cap ใหญ่ทั้งคู่นะก็เลยดึงดัชนี
อืม
SET Index เนี่ยเป็นการเปิดกระโดดลงมาเลยนะครับ แล้วสังเกตนะฮะพี่จอย ตรงจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band เนี่ยอยู่ตรงบริเวณ หนึ่งสองเก้าศูนย์ หนึ่งสองเก้าหนึ่ง นะราคาปิดตอนนี้นะครับที่เราดูกันสดๆเนี่ยคือ
ค่ะ
หนึ่งสองแปดแปด
อืม ก็สู้อยู่ตรงนี้เนาะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาดึงกลับขึ้นไปได้ หนึ่งสองเก้าหนึ่ง นะมีโอกาสนะครับมีโอกาสจะกลับขึ้นไปเล่นข้างบนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งถามว่าเล่นข้างบนใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยกรอบด้านบนของเขาเนี่ย high เดิมนะครับแถวๆบริเวณ หนึ่งสามสองศูนย์ แล้วก็ถัดไปบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ มีโอกาสนะมีโอกาสนะครับแต่ถ้าวันนี้ไม่สามารถกลับดึงกลับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งสองเก้าหนึ่ง ได้นะก็คือหุ้นเดลต้าเรายังดึงอยู่แล้วก็เม็ดเงินเนี่ยยังไม่ได้กระจายไปที่ตัวอื่นๆนะครับก็มีโอกาสที่ดัชนี SET Index เนี่ยจะลงมาเล่นข้างล่างนะครับก็คือแถวๆบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับแล้วก็สุดๆจริงๆเนี่ยที่เป็นกรอบตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอขยายเส้นสีแดงให้หนาขึ้นนิดนึงนะครับจะเห็นชัดว่ากรอบของเขาเนี่ยจะอยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า นะถ้าตัวเลขกลมๆก็ได้นะครับ หนึ่งสองหกศูนย์ ไม่ควรหลุดพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังเป็นลักษณะกรอบของการพยายาม
อืมอืม
sideway ขึ้นไปอยู่นะครับแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงก็คือตรงแถวๆบริเวณอ่า หนึ่งพันสองร้อยสาม อ่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะฮะเพราะว่าพอตีกรอบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วบังเอิญตัวฟิโบนัชชีของเขาเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนั้นพอดีเป๊ะเลยนะแล้วตามทฤษฎีของ Technical Analysis นะฮะเมื่อไหร่ที่แนวต้านหลายๆวิธีเนี่ยมันมาชนรวมกันเนี่ยมันจะเป็นต้านที่สำคัญ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นี่สำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้ก็อาจจะยังไม่ผ่านซึ่งเป็นไปได้นะครับก็คือเม็ดเงินแตกกระจายไปที่หุ้นตัวอื่นแต่หุ้นเดลต้าไม่ขึ้น เนี่ยมันก็จะทำให้อินเด็กซ์ไม่ได้ขึ้นแต่ภาพรวมการลงทุนเนี่ย ทุกคนจะเห็นหุ้นเขียวในภาพรวมแล้วกัน
ค่ะ
ครับแต่ว่าอินเด็กซ์เนี่ยจะหลอกตาเราละนะครับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเราควรแตกเงินไปที่ sector ไหนหุ้นไหนมีสัญญาณอะไรไหมคะคุณวิง
ครับตอนนี้เนี่ย ไหนถ้าเกิดว่ามีการพักฐานลงมานะครับผมยังคงมองหุ้นที่ sensitive กับดอกเบี้ยเป็นกลุ่มแรก
อืม
นะฮะเพราะเชื่อว่าดอกเบี้ยยังไงก็ต้องลงนะครับด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้สองนะครับในเรื่องของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับมาตรการทางการคลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะซึ่งพอดูสองอย่างนี้เนี่ยมันก็จะไปลงล็อกที่หุ้นในกลุ่มพวก non bank
อืม
นะครับซึ่งผมก็น่าจะเคยพูดไปแล้วว่าตอนนี้เรากังวลเรื่องของราคารถมือสองนิดนึงเพราะมันลงมาสองเดือนติดนะเพราะฉะนั้นถ้าเอาความปลอดภัยเนี่ยผมว่าไปพวกอ่า non bank ที่เป็นบัตรเครดิตก่อน
อืม
นะครับพวก เค ที ซี Aeon อ่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะปลอดภัยนะเป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองนะครับมาตรการทางการคลังที่จะออกมาเนี่ยแล้วก็มาตรการทางการเงินที่จะผ่อนคลายเนี่ยมันก็จะไปลงล็อกที่หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
อืม
นะซึ่งตอนนี้ยอด presale ไตรมาสที่สามเนี่ยเห็นภาพฟื้นขึ้นมาทั้งกลุ่มแล้วนะครับหลังจากที่ bottom ไปตอนไตรมาสที่สองนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไล่มานะฮะกลุ่มแรกคือ non bank นะครับแต่ขอไปที่บัตรเครดิตจะปลอดภัยหน่อยกลุ่มที่สองคืออสังหาริมทรัพย์ตัว top pick ของเราจะเป็น เอ พี กับ โอ ริ นะครับแล้วก็กลุ่มที่สามเนี่ยเชื่อว่านะครับช่วงปลายปลายปีเนี่ย น่าจะมีนะฮะในเรื่องของมาตรการพวกช็อปช่วยชาติ Easy e-Receipt คือประกาศมาปลายปีเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมีผลจริงๆก็ช่วงมกราแต่ก็เราก็ต้องเล่นกันก่อนช่วงปลายปีนะก็คือช่วงพฤศจิกธันวานะครับก็จะไปลงล็อกที่หุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะกลุ่มค้าปลีกที่ผมมองว่าน่าจะรับอานิสงส์จากข่าวพวกนี้เนี่ยก็ยังคงไปมองที่พวกสมาร์ทโฟนนะครับอย่างพวก คอมเซเว่น กับ Advice เนี่ยซึ่งน่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเกาะกระแสกับ เอ ไอ ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวพวกสมาร์ทโฟนที่รองรับ เอ ไอ ก็คงจะตามมา gadget ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงมาตรการกระตุ้นของภาครัฐนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหลักๆที่ผมมองว่าน่าสนใจ นะครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆตามกันไปดูในแต่ละตัวด้วยนะคะ รวมทั้งถ้าคุณผู้ชมมี คำถามหุ้นที่อยากจะถามณวันนี้ว่าอ้าวตัวนี้ใช่ไหมใช่ที่ส่วนที่จะมีเม็ดเงินกระจายมาหรือเปล่า ถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุยกันกับคุณมิ้งนะคะ มาดูที่หุ้นใน เอ็ม เอ ไอ ก่อน วันนี้เมื่อกี้นี้มาให้ดูในภาพรวมไปแล้ว
ครับ
Matter ค่ะ
Matter นะครับตัว Matter เนี่ย Sideway up นะครับก็ฟื้นตัวนะครับตั้งแต่ ไอ พี โอ มาเนี่ยเป็น pattern คลาสสิกอย่างหนึ่งของหุ้น ไอ พี โอ นะฮะคือถูก take profit ตั้งแต่วันแรกๆ แล้วก็สร้างฐานแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาเป็นลักษณะของ U curve นะครับเป็น rounding bottom ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นในลักษณะนี้เนี่ยเรามามองกันในเรื่องของโอกาสที่จะ ขึ้น ฟื้นตัวขึ้นไปนะฮะจุดแรกก่อนนะฮะอันนี้ติดสองครั้งชัดเจนเลยนะฮะฟิโบนัชชีตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แข็งแกร่งแข็งแกร่งมากนะครับจุดที่หนึ่งจุดที่สองนะฮะตรงแถวๆบริเวณ หนึ่งจุดห้าสาม นะครับซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมอง หนึ่งจุดหก ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ายืนเหนือ หนึ่งห้าสาม วันนี้ติดพอดีเป๊ะนะครับถ้าเกิดว่าฟื้นขึ้นไปได้ผ่านไฮเดิมตรง หนึ่งจุดหก บวกลบนะครับตรงนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับแนวต้านถัดไปจะอยู่ตรงบริเวณสัก หนึ่งจุดเจ็ด บวกลบนะครับแต่ต้องผ่าน หนึ่งห้าสาม ก่อนนะฮะซึ่งวันนี้ติดอยู่นะฮะถ้ายังไม่ผ่านนะครับการพักนะครับการพักแนวรับของเขาถ้าเกิดว่าขีดเส้นเนี่ยก็จะอยู่แถวๆบริเวณผมว่าน่าจะไม่ลงลึกถึง หนึ่งจุดสามห้า นะฮะอาจจะมองแถวๆบริเวณ หนึ่งสี่สอง ก่อนเป็นรับแรกนะครับแล้วก็รับสำคัญคือ หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้า นะฮะจุด stop loss สำคัญเลยนะครับใกล้เคียงกันนะครับผมขอแถวๆบริเวณ หนึ่งสามศูนย์ นะครับสำหรับตัว Matter นะครับ
อืมแต่ว่าถ้าเราดูจากที่กราฟที่คุณมิงโชว์พอมันขึ้นไปกรอบบนของ Bollinger Band มันชอบพักก่อนนะเนี่ย
ครับก็ตรงนี้ Fibonacci ตรงนี้ฮะแตะปุ๊บชอบพัก
อืม
นะฮะสองครั้งละ นะครับอันนี้ก็ครั้งที่สามนะครับเดี๋ยวก็ถึงถึงบอกว่าต้องรอดูนะฮะพ้นตรงนี้ไหมนะครับ
อืมค่ะตัวต่อไปนะคะ เค ซี ซี
ครับตัว เค ซี ซี นะครับ เค ซี ซี เนี่ยตอนนี้นะครับก็หลังจากที่ดีดตัวขึ้นมาแล้ว sideway ออกข้างอันนี้ไม่รู้จะไม่ไม่แน่ใจมีข่าวดีอะไรหรือเปล่านะครับแต่หุ้นลักษณะนี้ก็น่าจะมีข่าวดีเข้ามานะครับถึงถึงขึ้นมาลักษณะนี้นะครับสำหรับตัว เค ซี ซี นะฮะแล้วก็การ sideway อย่างนี้เหมือนรอข่าวนะครับเหมือนรอข่าวแนวรับสำคัญนะครับแถวๆ สองจุดเก้า ไม่ควรหลุดนะถ้าหลุด สองจุดเก้า อาจจะมีการพักฐานนะครับพักฐานก็ลงไปกรอบ sideway ข้างล่างแถวๆบริเวณสัก สองจุดหก บวกลบ นะฮะแต่ถ้าไม่หลุดนะครับตอนนี้เนี่ยเขายืนเหนือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band อยู่กำลังสู้อยู่นะฮะคือเปลี่ยนขึ้นไปเล่น band บนนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถวๆ high เดิมได้ high เดิมเนี่ยอาจจะไม่ต้องมองถึงตรงนี้นะครับผมมองแถวๆสัก สามจุดสอง ก่อนนะ step ที่หนึ่งนะ สามจุดสอง ก่อนนะถ้าผ่านไปได้เนี่ยค่อยไปมอง high ตรงนี้ สามจุดสี่ สำหรับกรอบด้านบนอันนี้ก็ลุ้นเป็น upside แล้วกันคือ สามจุดหก นะครับแต่สำคัญคือ สองจุดเก้า ห้ามหลุดนะครับ
อืม ค่ะ เอ็ม พี เจ ล่ะคะ
ครับตัว เอ็ม พี เจ นะฮะก็พักฐานนะครับอ่าสังเกตนะฮะ sideway up ขึ้นมาสวยๆนะครับแล้วก็หลุดจุดกึ่งกลาง Bollinger Band อันดับแรกเลยเนี่ยถ้ามองด้วยสายตานะครับเราจะเห็นว่าเขาหลุดที่เป็นลักษณะของ Trend Line Channel ของตัวเองนะ step ที่หนึ่ง อันนี้ step ที่หนึ่งนะฮะหลุดปุ๊บ Bollinger Band พยายาม rebound กลับไปต่อไม่ไหวพักฐานนะครับลงมาเล่น band ล่างนั่นเองนะครับลักษณะนี้สำหรับตัว เอ็ม พี เจ ถ้ามาดูในเชิงของเทคนิคว่าพักเนี่ยถ้าถ้ายืนตรง สามจุดเจ็ด ไม่ได้เนี่ยเขาจะพักลงไปลึกถึงแค่ไหนนะครับผมก็มองว่าอาจจะถ้าดูจากตรงนี้นะครับจะเห็นคล้าย ค่อนข้างนะฮะไปด้วยกันสอดคล้องกับ Fibonacci นะก็คือแถวๆบริเวณ สามจุดห้า สามจุดหก ซึ่งมันเป็นจุดที่มี volume การซื้อขายแถวๆนี้พอดีก่อนที่จะ take ตัวขึ้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกลายเป็นรับสำคัญก็คือตั้งแต่ สามจุดหก ถึง สามจุดห้า นะครับถ้าหลุด low ตรงนี้ลงมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่หลุดแล้วยืนได้ สามจุดเจ็ด นะครับก็รอลุ้นกันทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแถวๆบริเวณ สามจุดแปด แล้วก็ high เดิม สามจุดเก้า นะครับแต่ต้องลุ้นว่าห้ามหลุด low ตรงนี้นะฮะ สามจุดหกหก
อืม
นะครับ
ค่ะ เอฟ พี ไอ ล่ะคะ
ครับ เอฟ พี ไอ นะครับ เอฟ พี ไอ เนี่ยก็เรียกว่าสร้างฐานแล้วกันนะครับพยายามที่จะฟื้นอยู่นะครับสร้างฐานอยู่นะฮะตอนนี้แนวรับตรง หนึ่งห้าสี่ ไม่ควรหลุดนะครับถ้าหลุดเนี่ยอาจจะมีแรงขายเป็นลักษณะของการหลุดตามสัญญาณนะครับเพราะหลุดทำ new low นะครับแล้วก็เพื่อดู volume เนี่ยค่อนข้างหนาแน่นนะฮะตรงแถวๆนี้ก็คือพยายามยันอยู่ไม่ให้หลุด หนึ่งห้าสี่ นะครับก็รับสำคัญเลยนะครับแล้วก็ต้านสำคัญนะครับตรงนี้นะฮะอยากให้ดูตรงนี้นะครับซึ่งมันบีบหัวใจมากนะครับ หนึ่งห้าสี่ แล้วก็ถ้าเบรกตรง หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยอาจจะต้องมองชัวร์ๆก็ หนึ่งห้าแปด นะฮะน่าจะมี volume เกิดขึ้นนะครับถ้าเบรกหนึ่งห้าแปด นะฮะน่าจะมี volume เกิดขึ้นนะครับสองร้อยวันใกล้ๆเลยกับ high เดิมนะฮะรออยู่ตรง หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกห้า นะครับแต่ห้ามหลุดตรงนี้นะฮะหนึ่งห้าสี่ นะครับ ก็เก็งกำไรครับกราฟอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อ่ะ มาดูกันที่คำถามของผู้ชมบ้าง ถามถึงโรงไฟฟ้าคุณมิ้งขึ้นมาเมื่อวาน
ครับ
วันนี้ก็ยังพอเห็นทรงๆตัวแล้วก็ขึ้นได้อยู่จริงๆเม็ดเงินกระจายมาหากลุ่มนี้ไหมคะ
มีผลครับโรงไฟฟ้าก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเพียงแต่ว่ากังวลอยู่แค่เรื่องเดียว นะครับคือทางภาครัฐเนี่ยชอบพูดคำว่าลดค่าไฟโดยไม่บอกเหตุผล
เรื่องลดค่าไฟ อืม ใช่ แล้วพอได้ยินประโยคนี้ปุ๊บนะ
นะครับ
หุ้นไปก่อนเลยทุกที
มันก็จะผันผวนสักทีนึง
อืม
นะฮะแล้วเสร็จเราก็มาตั้งตั้งหลักกันใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยขาลงนะครับพวกนี้เนี่ยเรื่องของต้นทุน ต้นทุนน้ำมันมันถูกลงเนี่ยจริงๆอ่ะน่าเล่นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับเพียงแต่ว่าก็จะมีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องที่ภาครัฐเนี่ยชอบพูดคำว่าลดค่าไฟโดยไม่บอกเหตุผล
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็เลยอาจจะเป็นเรื่องนึงที่ทำให้เกิดความผันผวนอยู่บ้างนะแต่ถ้าดูจากกราฟนะครับตัว
อืม
top pick ของเราเนี่ยเป็นตัว จี พี เอส ซี นะฮะผมว่าน่าสนเหมือนกันนะครับถ้าดูอย่างนี้เนี่ยกราฟของเขาเป็น pattern ที่คลาสสิกเหมือนกันนะฮะเป็นลักษณะการซิกแซกอย่างนี้นะครับก็ ตอนนี้นะครับอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะฮะตรงแถวๆบริเวณสี่สิบบาทจนถึงสี่สิบเอ็ดบาทนะครับแกว่งตัว
อืม
sideway ตรงนี้นะครับถ้าผ่านไปได้ high เดิมตรงนี้รออยู่พอดีนะครับ high เดิมกับจุดตรงบริเวณสักสี่สิบสามบาทเป็น Fibonacci step ถัดไปนะครับเสร็จแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าพ้น high เดิมได้ถัดไปนะครับก็จะรออยู่ในกรอบด้านบนนะครับก็คือแถวๆบริเวณสักสี่สิบสี่บาทขึ้นไปถึงสี่สิบหกนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะต้องพ้นตรงนี้ก่อนนะฮะแถวๆบริเวณสี่สิบเอ็ดนะครับต้องพ้นตรงนี้ให้ยืนตรงนี้ให้ได้ก่อนแบบแน่นๆนะครับถ้ายืนไม่ได้แล้ววกกลับลงมาเนี่ยรับสำคัญคือ สามสิบเก้าจุดห้า ถ้าหลุดนะอาจจะต้องมองในเรื่องของการใครมีกำไรก็ล็อกกำไรก่อนนะใครไม่มีกำไรเนี่ย สามสิบเก้าจุดห้า ก็ต้อง cut loss นะครับเพราะเดี๋ยวเขาอาจจะลงมาเล่นกันใหม่ข้างล่างนะครับ
อืม แต่ว่าพอพูดถึงหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้า ทุกคนก็จะแบบนึกว่ามี จี พี เอส ซี มีกราฟ มี บี กริม ใช่ไหม แต่เมื่อวานมีเอโก้มานะ
ครับ เอ็กโก้ เอ็กโก้ก็น่าสนใจนะครับเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ไม่รู้ story จริงๆมีอะไรเป็นพิเศษกับที่อเมริกาหรือเปล่านะฮะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยตอนภาษีคุณทรัมป์เขาก็มีข่าวว่าจะลงทุนที่อเมริกากับกับทางทางปตทเขาอะนะครับอันนี้ไม่แน่ใจมีข่าวอะไรเป็นพิเศษนะครับ
เนี่ยมาสองวันสามวัน อ่า
แต่ว่าถ้ากราฟอย่างนี้เนี่ย
อ่า
overbought ละนะครับอาจจะหยุดขึ้นละนะครับเพราะว่าเปิด gap Bollinger Band แล้วก็เป็นแท่งโดดแท่งแท่งเทียนอย่างเงี้ยนะครับอาจจะ overbought ละใครตามวันนี้ไม่ค่อยคุ้มละนะครับ
ค่ะ ปตทล่ะคะ ปตทตามได้ไหม
ปตทนะฮะ ตามนี่คือตามด้านขายนะพี่จอย
<laughs> ไม่รับเหรอไม่รับเหรอ
อ่ะโอเค
อ่ะ สู้ไหมอ่ะ
อ่ะ เอ็กซ์ ดี เรียบร้อยนะครับราคาน้ำมันไม่เป็นใจนะครับมันก็เลยมีการพักลงมาตั้งแต่ เอ็กซ์ ดี สังเกตนะฮะแรงสู้หายไปเลยนะครับตอนนี้สู้อยู่ตรงนี้นะครับ สามสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็เส้นสองร้อยวันตรงนี้แบบ เอส เอ็ม เอ ตรง สามสิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับสู้ตรงนี้นะครับถ้าหลุดนะครับถ้าหลุดรอรับข้างล่างนะครับถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจนะครับปตทเป็นหนึ่งในตัวที่ปันผลดีแล้วก็ใครที่บอกว่าปตทเป็น commodity หรือเปล่านะต้องบอกว่าเขากระจายความเสี่ยง diversify บริษัทลูกๆไปเยอะมากนะจนทำให้ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นไม่ขึ้นไม่ลง
อืม
นะมันกลายเป็นไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ
แล้ว เออ
บริษัทลูกตัวหนึ่งดีนะอีกอีกอุตสาหกรรมหนึ่งไม่ดีนะมันก็สลับกันไปสลับกันมานะเพราะฉะนั้นกำไรของเขานิ่งปันผล ปีละ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะฉะนั้นก็มาก็น่ารับนะครับแต่รับแรกเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดห้า ต้องยืนก่อนนะครับถ้าไม่อยู่เนี่ยถัดไปแถวๆบริเวณ สามสิบจุดห้า ค่อยมาว่ากันนะครับ
เออ แต่ตรงนี้วันนี้ทำไมลงแรงล่ะ อ๋อ ราคาน้ำมันลง เกี่ยวไหม
ครับ
เกี่ยวไหมความความ ความเป็นบวก
ก็เกี่ยวนะครับราคาน้ำมันมันยังไงก็มีผลกับ sentiment ของกลุ่มอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือ เอ็กซ์ ดี ไปแล้วเพราะคนเล่นปันเล่นปตทเนี่ยเล่นด้วย
ปันผลแล้วใช่ไหม
ปันผลนะฮะ ครับ
อืมเขาปันผลไปเมื่อวันที่
อย่างที่บอกคือกำไรเขานิ่งไปแล้ว
วันที่หนึ่งนะคะเก้าสิบสตางค์
ครับเป็นตัวที่กำไรนิ่งไปแล้วเพราะฉะนั้นคนมาเล่นตัวนี้เล่นด้วยปันผล นะครับ
อืมค่ะเมื่อกี้ถามเพิ่มอีกอีกนิดนึงโรงไฟฟ้าถามถึงตัวบีกริมค่ะ บีกริมก็ขึ้นต่อเนื่อง
บีกริมนะฮะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนนะครับแต่ว่าตัวผมเองไม่ได้ไม่ได้หยิบมาเชียร์นะครับเพราะมันก็เลยเป้าพื้นฐานที่นักวิเคราะห์ของเราทำละนะครับมัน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 เลยไปนิดนึงนะฮะก็เลยไม่ค่อยได้มาเชียร์เท่าไหร่นะครับเป้าของเราจะอยู่แถวๆบริเวณสิบสี่บาทนะครับ
เป้าเราให้เท่าไหร่คะ
สักครู่นะครับ
อ๋อตอนนี้สิบห้าบาทสี่
สักครู่นะครับมาดูกราฟแล้วกันนะฮะก็คือ
สิบ อืม
ก็ต้องยอมรับนะครับบางทีพื้นฐานก็จะช้ากว่ากราฟนิดนึง นะครับอ่ะมาดูกันนะครับใกล้แนวต้านแล้วนะครับ สิบห้าจุดเจ็ด เพราะนั้นซื้อตรงนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มสำหรับบีกริมนะครับอาจจะต้องรอเขาพักสักนิดนึงนะผมมองแถวๆสักบริเวณ สิบสี่จุดหก น่าสนนะครับยกเว้นว่าเบรกขึ้นไปเลยนะฮะเบรกตรง สิบห้าจุดหก สิบห้าจุดเจ็ด เนี่ยเบรกขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยค่อยมาว่ากันว่า
อืม
step ถัดไปอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเบรกนะฮะแต่ถ้าไม่เบรกรอย่อดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ยเขากำลังสู้อยู่นะครับถัดไปจะอยู่แถวๆบริเวณสิบเจ็ดบาทเป็นครึ่งหนึ่งของที่เขาลงมานะสำหรับรอบนี้นะครับสิบเจ็ดบาทเป็นเป้าหมายแล้วกันแต่ว่าถ้าไม่เบรกเส้นแดงเนี้ยนะครับถ้าไม่เบรกเส้นแดง สิบห้าจุดเจ็ด เนี่ยพักนะครับสิบห้าอ่า สิบสี่จุดห้า เนี่ยนะครับนะค่อยมาว่ากันนะครับแล้วก็จุดสำคัญจริงๆจะอยู่ตรงนี้นะครับจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วเป็นสองร้อยวัน อี เอ็ม เอ พอดีตรงแถวๆบริเวณสัก สิบสามจุดแปด สิบสามจุดเก้า สิบสี่ บริเวณนี้นะครับกองกองกันอยู่ตรงนี้
อืมเมื่อกี้คุณมิ้งบอกว่าพื้นฐานตามไม่ทันแปลว่าในอนาคตมีโอกาสจะปรับไหมคะ
เอ่อปกติอะฮะพื้นฐานมักจะปรับช้ากว่าราคาหุ้นอยู่แล้ว
อืม
นะครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับต้องยอมรับว่านักวิเคราะห์พื้นฐานเนี่ยมันตามไม่ทันหรอกนะครับ
อืมอ่ะตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายถามถึงเมื่อกี้นี่ถามถึงตัว เอ พี ที่คุณมินคุณมิงแนะนำเนี่ย
ครับ
ตั้งรับยังไง
ครับตัวเอพี นะฮะเอ่อพักลงมา น่าสนตอนนี้เขากำลังสู้อยู่นะฮะกำลังงัดอยู่ตรงเส้นสองร้อยอ่าเส้นจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แปดจุดเจ็ด นะถ้าหลุดนะครับอาจจะนะครับอาจจะแต่ว่าอาจจะไม่ลงแบบแรงนะฮะเพราะ เอ พี เนี่ยคือกลายเป็นตัวที่แข็งที่สุดในกลุ่มอสังหาตอนนี้นะครับในเรื่องของ Pre-sale แล้วก็ผลประกอบการแล้วก็รวมไปถึงปันผลด้วยนะครับถ้ากลับไปยืนเหนือ แปดจุดเจ็ด ไม่ได้อาจจะพักเล็กน้อยนะฮะผมหวังว่าแถวๆ แปดจุดหก อ่า แปดจุดห้าห้า แปดจุดห้า นะแถวๆนี้นะครับถ้าหลุดตรง แปดจุดห้า เนี่ยค่อยมามองนะฮะจะเกิดการพักฐานแรงๆนะครับค่อยลงมาเก็บแถวๆนี้นะฮะแถวๆ แปดจุดสอง จนถึง แปด บาท แต่ถ้าไม่หลุด แปดจุดห้า นะครับ แล้วยืนหรือกลับขึ้นไปยืนเหนือ แปดจุดเจ็ด นะฮะ เอ พี จะเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจะนะครับ เรียกว่างัดกลับขึ้นมาได้ก่อนที่เขาจะหลุดนะฮะ อ่ะ ขีดเส้นให้เห็นเลยนะครับ ถ้าไม่หลุดเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะที่ลงมาทดสอบแนวรับ แม้ว่าเขาหลุดจุดกึ่งกลางนะฮะของ Bollinger Band แต่เขาลงมาทดสอบแนวรับแถวๆ
อืม
แปดจุดห้า มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเขาละลายของคนที่เป็นแนวต้านตรงนี้เนี่ยไปพอสมควรแล้วในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็คือใครอยากขายตรงนี้เนี่ยขายกันมาละ สำหรับคนที่รับก็รับไม้ต่อเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่หลุด แปดจุดห้า มีโอกาสเด้งกลับนะครับ มีโอกาสเด้งกลับนะครับ แล้วก็เป้าหมายเนี่ยผมมองแถวๆนี้ก่อนนะ จุดแรกนะครับ ก็คือแถวๆบริเวณสัก เก้าจุดสองห้า ถัดไปก็คือ เก้าจุดห้า นะครับ
เออเมื่อกี้นี้นี่เข้าไปดูข่าวด้วยนะคะคุณมิ้งบอกว่าอสังหาเขารายงาน presale ดีขึ้นอันนี้ เอ พี ก็รายงานดีขึ้นแต่เรายังรู้สึกว่าเออกำลังซื้อมันยังไม่ค่อยดีเนาะ
ถูกต้องฮะ
แต่คนอยากซื้อบ้านเหรอ
อ่ามาต้องบอกว่าต้องบอกว่าผ่านจุดต่ำสุดแล้วกัน นะฮะ แล้วก็ยอด presale เนี่ยฟื้นขึ้นมาจากไตรมาสที่สองเป็น
อืมอืม
double digit กันละแต่ละตัว
อืม
นะโดยเฉพาะตัว เอ พี แล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยพลิกกลับมาในเดือนกันยา นะหลายๆเรื่องก็เลยประกอบกันนะทำให้กลุ่มอสังหาเนี่ยมันกลับมาเก็งกำไร
อืม
นะครับ
โอ้ อ่ะอันนี้ติดตามด้วยนะคะ น่าจะพ้นจุดต่ำสุดเอออันนี้น่าน่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าที่ผ่านมาก็กังวลในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาอย่างต่อเนื่องนะคะงั้นงั้นขออีกตัวหนึ่งโอริที่คุณเมียงบอก
ครับ ครับโอรินะฮะตัวนี้เนี่ยแม้ว่าไตรมาสที่สามยอด presale ไม่หวือหวาเหมือนตัวอื่น นะแต่ backlog ในมือคือ สี่หมื่น ล้าน แล้วก็ไตรมาสที่สี่จะเปิด ห้า โครงการนะ backlog เขาจะเกิดขึ้นที่ไตรมาสที่สี่อ่ะยอดขายนะฮะยอด presale จะเกิดขึ้นที่ไตรมาสที่สี่แบบโชว์ให้คนอื่นเห็นบ้างว่าฉันฉันมี growth ของ presale นะครับแล้วก็สำหรับตัวโอริเองเนี่ยพอเขาขายสินทรัพย์ออกไปเพื่อปลดเรียกว่าปลดสภาพคล่องนะครับที่ผ่านมาเขาก็มีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องนะครับทำให้ price to book เนี่ย แถวบริเวณ ศูนย์จุดสาม เท่า book value เองนะฮะราคาตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาปลดล็อกเรื่องของความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่องได้แล้วก็ผลประกอบการค่อยๆที่จะผ่านจุดต่ำสุดฟื้นตัวเนี่ยผมมองว่าน่าสนใจสำหรับโอรินะครับแต่ก็ย้ำนะฮะ เอ พี นี่ค่อนข้างแข็งแกร่งแต่โอริเนี่ยสำหรับเก็งกำไรนะครับ
อืมอืม
ก็ดูแถวๆบริเวณตรงนี้นะครับแนวรับแถวๆบริเวณสักสองห้าแปดนะฮะถ้าหลุดแถวๆบริเวณสองห้าสองก็ stop loss นะครับถ้าไม่หลุดจะเป็นแนวรับที่เขาพร้อมที่จะ rebound นะครับก็จะมีตรงนี้ก่อนนะครับสองร้อยวัน E อ่าสองร้อยวัน อี เอ็ม เอ นะครับแล้วก็เป็นอ่าจุดกึ่งกลาง Bollinger Band รออยู่แถวๆบริเวณ สองจุดแปด นะครับเบรกผ่านไปได้นะครับแถวๆ high เดิมรออยู่นะครับสามบาทนิดๆนะครับสามบาทนิดๆตรงนี้นะครับก็น่าสนใจแล้วก็เป้าหมายจริงๆก็อาจจะมอง สามจุดสี่ แต่ขออย่างหนึ่งว่าห้ามหลุด สามจุดห้าสอง นะฮะหรือ สามจุดห้า ตัวเลขกลมๆนะครับ
ค่ะได้ค่ะคุณมิงวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุยกันในวันที่เราเห็นเซ็ตบทจะพักก็พักซะแบบแหม